มันปวดแขนไอ้ปวดขา
ปวดขานี่
ปวดเนี่ย
อ๋อสะโพกล้าวลง
ขา ไอ้สะโพก ปวดเนี่ยแล้วไอ้ตรงนี้มันเพิ่งเป็นที่มันที่ตอนหลังว่ามัน
เหยียดเลยพ่อเหยียดเลย
ที่ว่ามัน หัวเข่าเขาว่ายาอะไรดีโฆษณามาอะไรดีก็ซื้อทางนั้นซื้อเดือนละ
ก๊อบแก๊บ จ้า
6,000 ก็ซื้อ
อืม
นั่นแหละคลอโรฟิล
เขา
กินแล้วกินเดือนละ 6,000 ก็ซื้อ
จ้า
และตอนหลัง
ไม่ได้ผล
โฆษณาในโทรทัศน์แต่ว่าไอ้ปวดขาไม่หายแต่มากินอันนี้หาย
เออ จ้า โอ้พ่อทีนี้หลังจากทานดีบูนนะอะเป็นยังไง
มากินเนี่ยมันกินเนี่ย
เนี่ย
รู้สึกมันไม่ปวดสะโพกแล้วไม่ปวดแต่อันนี้มัน
จ้า
รู้สึกว่า มันรู้สึก ไว ไอ้ปวดเนี่ยรู้สึกว่าดีขึ้นเยอะมันไม่ปวดอ่ะ
รู้สึกปวดค่อยกลับมาทาน จ้า ดีขึ้นเยอะนะพ่อ
มันไม่ปวดเนี่ยมันดีขึ้นเยอะ
ค่ะถือว่าใช้ชีวิตได้ปกติหรือยัง
โอ้ คิดแล้วอ่ะหายไป 70-80% แล้ว
โอ้70-80% นะคะก็มีคะแนนสัก100 คะแนนเนี่ยจะให้ดีบูนกี่คะแนนพอใจขนาดไหนจะให้กี่คะแนน
ถ้าว่าไปที่กินมาเนี่ยนะ มันก็การปวดการอะไรมาผมว่ามันร้อยคะแนนได้
โอ้ยสุดยอดเลยนะคะ
มีอาการปวดบริเวณไหน
ปวดเอวแล้วก็ล้าวลงมาขานี่แหละจ้ะ
อ๋อปวดตามเอวร้าวลงไปตามขา
ตามเอวล้าวลงมาขาแล้วมันชาไม่ชาจ้ะแต่ปวด
มีชา ยัง ไม่ชาแต่ปวดมาก
จ้ะปวดมากปวดจนเดินไม่ได้แหละถ้าอยู่บนบ้านต้องถัดเอาอ่ะ
อ่าเป็นมาหลายปีหรือยังคะแม่
เริ่มปวดเอวก็ตอนปี59เนี่ยที่รถชนเนี่ยแต่พอ สักปี62นี่แหละมาปวดข้อเข่า
อ๋อค่ะ
แล้วปวดมากเอาปีนี้แหละปวดมาก
อ๋อเริ่ม
ไปจำศีลไปอะไรก็จนนั่งพับเพียบไม่ได้ขัดสมาธิก็ไม่ได้อะลูกแม่ก็นั่งเหยียดขานั่งหลังๆแล้วก็เหยียดขาเอา
อ่า อ่าเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะคะคุณแม่
ชัดเจนจ้ะเบาเลยแหละลุกนั่งแต่ก่อนขัดสมาธิก็ไม่ได้นั่งก็เหยียดขาขึ้นบันไดนี่ก็คานขึ้นแล้วก็คานลงอ่ะถัดลง
อ่า อ่า อ๋อค่ะ
ถัดขึ้นตอนนี้ขึ้นลงได้สบายแล้วจับขึ้นเดินได้สบายเลยลูก
อันนี้คือเดินคล่องตัวเบาตัวเลยนะคะ
จะเดินคล่องเนี่ย ไปใส่บาตรก็ไม่ต้องถือไม้แล้วเดี๋ยวนี้แต่ก่อนถือไม้เท้าไปใส่บาตรเดี๋ยวนี้ไม่ต้องถือแล้วลูก
อาการ อ๋อ อ๋อค่ะแม่ค่ะถือว่าสุดยอดแล้วก็เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน
จะเห็นผลจริงๆจ้ะ
อ่าแม่เชื่อเลย
พอลองมามากแล้วหลายยี่ห้อแล้วจนเบื่อแล้วแหละจนไม่อยากจะซื้อแล้วแต่
อ่า ค่ะ
มาลองอันเนี้ยเห็นผลมาในกล่องแรกเลยอะลูก
มันเห็นผลมาวิธีไหนรักษาด้วยวิธีไหนมาบ้างที่แม่รักษาตัวทั้งหมดนี้
ก็ตอนอยู่กรุงเทพก็ฉีดยาหาหมอนวดกินยาชุดยาอะไรตรงไหนว่าดีก็ไปหมดเลยลูก
อ๋อค่ะ
จนเขาจนเบื่อแล้วก็เลยกลับมาอยู่บ้านนี่แหละพอกลับมาอยู่บ้านก็มานั่งดูเฟซดูโทรศัพท์นี่แหละก็เห็นเขานี่
<laughs> อ๋อ อ่า
ก็เลยลองดูว่างั้น
อ่า จ้ะแม่รู้สึกว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคากับที่แม่จ่ายไหม
คุ้มค่าลูกคุ้มค่าจริงๆแม่ยอมรับเลย
อ่าสุดยอดเลย อ่า มัน
จะซื้อนี่จนลูกไม่หวงแล้วสั่งเลยสั่งเลยอะไร
เพราะว่าทานแล้วมันเห็นผลจริงๆนะคะแม่เป็นอย่างที่เขาว่าจริงๆนะคะ
จ้า จ้าจ้า
แล้วก็ถ้ามีคะแนนสัก100คะแนนเนี่ยแม่คิดว่าจะให้คะแนนดีบูน่
แม ว่าให้เต็มร้อยเลยแหละสำหรับแม่นะแม่ว่าเต็มร้อยเลยเพียงกล่องเดียวแม่ก็เห็นผลแล้วอ่ะ
ให้มี อ่าค่ะ
ปวดทรมานนอนนี่โอ้ยปวดแสบปวดร้อนตรงข้อเข่าอ่ะ
อ่า ค่ะ
เหมือนกับไฟเหมือนกับเราเอามือไปอังไฟอย่างเงี้ย
อ่า
เหมือนเวลาเราผิงไฟนะว่าเข่ามันจะร้อนอย่างนั้นเนี่ย
จ้าจ้า
ตอนกลางคืนนะยิ่งหน้าหนาวแล้วยิ่งปวดแต่ตอนนี้สบายเลยอาจจะแนะนำคนที่สูงอายุแล้วอ่ะที่ปวดน่ะนี่เรื่องจริงไม่ได้โกหก
อ่า
ทานแล้วหายจริงๆเป็นกล่องแรกก็รู้สึกว่าเบาเลยอ่ะ
อ่า จ้า
นี่ขนาดไม่ได้ปวดธรรมดานะปวดรถชนกระเด็นขึ้นหน้ารถเขาแล้วกลิ้งลงมาเหมือนในหนังเลยอ่ะ
ตั้งแต่สมัยนู้นก็คือรักษาตัวมาโดยตลอด
ใช่ ตั้งรักษาตัวมาตั้งแต่59อ่ะ
ตั้งแต่ปี59มาโดยตลอด
ไม่เคยหายเลย
ค่ะ
เนี่ยกลางวันก็อยู่ได้แต่ตรงนั้นแล้วก็คานมาตรงนี้
อ่า
เดี๋ยวนี้ตอนนี้ก็ทิ้งไอ้ตีขาแล้วตีขาไปบนบ้านจะใช้ไม้เท้าแต่ทุกวันนี้ไม่ได้ใช้แล้ว
ไม่ได้ใช้ไม้เท้าแล้วนะคะ
ไม่ได้ใช้ไม้เท้าแล้วไปใส่บาตรเขาแซวแล้ว
นะคะ อ่า
ดู
เออ
ก็ดูมานานแล้วแหละแต่ก็ไม่กล้าซื้อกินสักที
เออ
มันปวดซื้อแต่อะไรของเป็นกระปุกอะไรเนี่ยนะปุกละพันสองพันก็ซื้อแต่ว่าไม่ได้ผลเลย
เออทานมาหลายยี่ห้อแล้ว
แม่ก็เลยตั้งใจอ่ะแพงก็ซื้อดีบูนนี่แหละลองดูเห็นรีวิว
อ๋อเห็นรีวิวเหมือนกันกับแม่เนาะ
เยอะอ่ะนะ
เห็นรีวิวเยอะก็เลยตัดสินใจ
มาซื้อมากินกล่องเลยปวดหลังก็หายแม่ปวดกระเบนเน็บเนี่ย
ค่ะ อืมอืม
ปวดมากปวดจนร้องไห้ ปวดกระเบนเน็บมันพลิกตัวไม่ได้ เพราะว่าเมื่อก่อนนี่แม่เป็นกระดูกทับเส้น
มันลังเหรอฮะ อืมค่ะ
ปวดมากปวดมันจะแยกกระดูกออกจากกันให้ได้ปวด
อืมจ้ะ แล้ว
แม่ก็มาปวดทนไม่ได้นอนก็นอนไม่ได้
กลางคืนก็นอนไม่หลับเลยแม่
นอนไม่หลับต้องลุกขึ้นมานั่ง
อ๋อ ค่ะ
นั่งก็นั่งตรงไม่ได้ก็ต้องนั่งงอหลัง
อ๋อค่ะ
แล้วมาซื้อกินกล่องหนึ่ง
คือ
กินกล่องแรกรู้สึกว่าตรงนี้มันเอาดีขึ้นเราเลยขยับตัวได้พลิกตัวได้แล้วก่อนจะไปไหนก็จะลุกขึ้นก็ต้องหาอะไรดึงหรือไม่ก็ต้องคนดึง
อืม จ้ะ
ลูกสาวก็ดึงคอยดึงแม่ยืน
ช่วย ช่วยยืนก่อน
ของเขา เดินในดังคุกคักคุกคัก
เออมีเสียงดัง
เสียงดังเลยเหมือนมันจะรุดออก
ค่ะ เออ
ก็เขาก็ซื้อไม้จักรเท่ามาให้อยู่
มีไม้เท้าด้วย
ไม้เท้า1,000 กว่าบาทนะก็ซื้อไม้เดินให้หัดเดินก็
อ่า อ่า
ไม้เท้าก็ไปได้แค่เลาะๆเนี่ยเนาะ
อ่า
แม่ก็เลยเอาซื้อเอากินนี้กล่องนึงจะให้ลูกสั่งแม่สั่งไม่เป็นหรอกว่าก่อนให้ลูกสั่ง
อ่า จ้ะให้เขาโทรสั่งให้เนาะอ่า เพิ่มมาอีกกล่องนึงทีนี้
เพิ่มไม่กล่องนึงกินอ่ะกล่องนึงโอ้หายรู้สึกดีขึ้นมากเลยดีขึ้นแม่ก็เอ้า
อืม อืมอืม จ้ะ
กินเรื่อยๆดูที่กินสี่กล่อง ตัดสินใจกินสี่ข้อคงข้อเข่าตอนนี้ข้อคือไม่มีปวดเลย
โอ้โหสุดยอดมากตอนนี้ตามหัวเข่าก็ไม่มีเสียงดังกรอบแกรบไม่ลั่นแล้วนะแม่
ไม่มีเสียงดังไม่ลั่นไม่ลั่นไม่ลั่นแบบ
เห็นว่าตอนนี้ก็คือเดิน
เดินไปนู่นบ้านคนนู้นคนนี้ได้แล้วไปไกลได้แล้ว
เล่าเลยนะ <laughs> ไปหาเลาะได้แล้วใช่ไหมแม่
จะหาเลาะคุยได้แล้ว
<laughs> ไม่มีใช้ไม่ใช้ไม้เท้าแล้วนะที่ไปเลย
ไม่เท่าไม่เห็นเลยไม่รู้อยู่ตรงไหนหา
<laughs> ทิ้งแล้วใช่ไหมแม่
เดินไปได้
ดีใจไหมแม่
ดีใจเมื่อก่อนจักรยานแม่ก็ขี่ไม่ได้มันพับขาไม่ได้มันเหยียด
อ๋อมันเหยียดออกไม่ได้เลยนะแม่
อย่างเดียว พอถึงเวลาเราจะหมุนพับไม่ได้
ค่ะ
ขาพับไม่ได้
ค่ะ ค่ะครับ
ลองโอดลองโอยเลยเอาไว้เดี๋ยวนี้ขี่ไปนู่น
โอ้
ในตำบลได้เลย
ปั่นจักรยานไปในตำบลได้นะ
ไปได้เลย
แม่เป็นแบบนี้มากี่ปีเนี่ยกว่าจะมาเจอดีบูนเนี่ย
ประมาณสัก3 ปี 4 ปีที่เป็นหนักๆ
3 ปี 4 ปีเลยเหรอแม่นะคะ แม่หมดเงินเยอะไหมกับการซื้อหลากหลายยี่ห้อมาทานเนี่ย
โอ้หลายคงจะหลายหมื่นแล้วลูกถ้านับเป็นเงิน
หลายหมื่นนะ
กล่องของเคอรี่มาส่งกล่องเล็กๆกล่องใส่ยาถามแต่ลูกเป็นคนสั่ง
เออ อ่าสาร
ถ้าฉันจะไม่กินตัวนี้ฉันจะเดินไม่ได้แล้วอ่ะ สลักเพชรมันไม่เหยียดมันเจ็บมากเลยมันเจ็บจน
แม่รู้สึกได้เลยเนาะว่ามันคลาย
น้ำตาไหลมันปวดจนน้ำตาไหลเหมือนกันนะนี่เบา
มันเบาตัว อันนี้คือตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่นะแม่ที่แม่เห็นผลแบบนี้
เห็นผลเลยกินไม่ถึง3 ซองแล้วว่า
แม่ว่ามันแพงไปไหมแม่รู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มราคา
ไม่แพงเรากินแล้วมันคุ้มอ่ะมันคุ้ม
นะคะมันคุ้ม
มันคุ้มเลยน่ะไม่แพงหรอกบางคนน่ะบอกว่าแพงก็ให้มันเจ็บปวดไปสิ
ค่ะ
คนไหนที่เขาไม่กินน่ะก็ให้เขาเจ็บปวดไปนะ
จ้าอ่า
ฉันก็เปรียบเทียบนะก็บอกเฮ้ยถ้ามึงมีก็ตั้งทักล้านหนึ่งมึงตั้งไว้วันนั้นน่ะแล้วมึงลุกขึ้นไปเอาไม่ได้ให้คนอื่นเอาก็เอาหมดเลย
ทานผลิตภัณฑ์มากี่ตัวแม่บอกนิดนึง
แหมทานหลายตัวแต่มันไม่เคยหายเนาะมันไม่เคยหายแล้วมันถูเรามาตั้งเป็นกี่ปีแล้วล่ะถูเรากินมาแต่ยาแก้ปวดแก้อะไรฉันไม่กินนะ
ได้ จ้า
ฉันกลัวมันเข้าตับเข้าไตฉันกลัวถ้าไม่ดีนะกินทีเดียวก็ฉันก็ไม่สั่งแล้วอ่ะจริงไหม
ลง ค่าคุ้มราคา นะคะ
เหมือนกันหมดนะถ้ากินไม่ดีนะใครจะสั่งใช่ไหม
ใช่
กินแล้วมันเบาอ่ะไปก็ไปลงปลา
ถือว่าได้ชีวิตใหม่ไหมแม่
ดีมากเลยอ่ะ
พูด ได้ถึงขั้นนั้นใช่ไหมถือว่าได้ชีวิตใหม่
ได้เลยอ่ะเพราะว่ามันสบายมันโล่ง อะไรมันก็ไม่จุกไม่เสียดไม่แน่นไม่อะไรทั้งหมดแล้วนะ